ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอดีมันมีโจทย์เกี่ยวกับว่ามีน้องที่ทำงานคนหนึ่ง ปรากฏว่าที่บ้านเขาเนี่ยไฟดับ ในส่วนของแสงสว่างเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่ามันจะมีหลอด ของโซลาร์เซลล์ที่เป็นหลอดไอ้ กล่องเล็กๆ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูเป็นตัวอย่าง ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันให้แสงสว่างพอสมควร ได้นาน แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาเรื่องว่าเขาบอกว่า พอไฟดับมันก็ร้อน คือแสงสว่างเนี่ยมันได้ แต่มันปัญหาคือมันร้อนทำยังไงอ่ะจะมีพัดลมเปิดพอให้มันหายร้อนในช่วงที่ไฟดับ คราวนี้พอดี ผมก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ก็ผมมี พัดลมโซลาร์เซลล์อยู่2ตัวผมซื้อมาไว้ ไอ้ตัวนี้คือมันจะเป็น พัดลม DC 12 โวลต์นะครับ ซึ่งมันก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดี กินกระแสอยู่แค่ 15 วัตต์ ก็คือกินกระแสน้อยมากเท่ากับหลอดไฟหลอดเล็กๆดวงหนึ่ง คราวนี้ ผมก็เลยจะมา ตอบโจทย์ให้น้องเขาดูว่า เวลาที่ไฟดับอ่ะแล้วต้องมีพัดลมใช้เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเนี่ยไอ้เจ้าตัวพัดลม DC ตัวนี้แหละครับ ก็คือ ราคามันก็อยู่ประมาณ400กว่าบาทตอนนี้ ก็สามารถต่อกับแบตเตอรี่ได้ ซึ่งโจทย์ต่อมาก็คือน้องเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาต่อกับแบตของมอเตอร์ไซค์มันจะอยู่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนครับ พัดลม DC ตัวนี้12 โวลต์ 15 วัตต์ มันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็คือมันมีทั้งหมดประมาณ3 speed ก็คือ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็มีตัวตั้งเวลา ตั้งได้ 60 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือใช้กับไฟ DC หรือไฟกระแสตรงนั่นเอง คราวนี้โจทย์ที่น้องเขาให้มาว่า มีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มันจะอยู่ได้เท่าไหร่ คราวนี้ผมก็มาดูตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผมสั่งมาจากทาง Lazada ผมก็ใช้งานมาเกือบปีกว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ สภาพมันก็ไม่ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้อยู่ประมาณ 80% เพราะฉะนั้น ลองมา พิสูจน์กันว่าถ้าผมเปิดพัดลมอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้นานประมาณกี่นาที คราวนี้ตอนนี้ก็คือผมชาร์จตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ เต็มแล้วนะครับ กระแสคือมันเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า มันได้ตามที่ผมบอกไหมก็คือ 12 โวลต์นะครับ อันนี้ผมต่อไฟเสร็จแล้วก็ มาดูตรงนี้ก็คือ มันไฟเข้าเต็ม 12 โวลต์นะครับ ก็คือ เราพร้อมที่จะมาพิสูจน์กัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่เรื่องพัดลมอีกทีนึงก่อน ตัวพัดลมเนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับเขาจะแถมมากับพร้อมกับสายเส้นหนึ่ง ก็คือเป็นสายตัวนี้ มันจะเป็นปากมันจะมีปากคีบนะครับสายตัวนี้จะมีปากคีบพอดีผมตัดสายตัวนี้ไปต่อกับตัวแผงโซลาร์เซลล์ผมก็เลยเหลืออยู่สภาพอย่างเงี้ยก็คือ มีสายตัวนี้ให้แล้วก็ สำหรับต่อไปอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็มาต่อกับตัว ถ้ามีปากคีบเราก็ต่อกับแบตเตอรี่อย่างนี้ได้เลยทีนี้เพื่อความสะดวกผมเคยใช้ตัวนี้ผมอยากแนะนำเลยครับว่า ข้อดีของมันคือมันประหยัดไฟทีนี้ผมก็เลย ไปลงทุนซื้อไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกหม้อแปลง ภาษาบ้านเราเขาเรียกหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าบาท 90 กว่าบาท มันสามารถปรับแรงดันได้นะครับคือแม็กสูงสุดก็คือ12โวลต์ไอ้ตัวเนี้ย12โวลต์ กระแสเดี๋ยวนะผมยังไม่แน่ใจว่ากระแสมันอยู่ที่เท่าไหร่ผมดูก่อนแป๊บนึง กระแสที่มันจ่ายออกมา มันบอกว่า 2,000 มิลลิแอม 2,100 ถึง 2,000 มิลลิแอมนะครับก็คือ ตั้งแต่ 3 โวลต์จนถึง 12 โวลต์ก็คือปรับแรงดันได้ กระแสก็ตั้งแต่ 100 มิลลิแอมแปร์ จนถึง 2,000 มิลลิแอมนะครับก็คือ ก็จ่ายกระแสได้ตามนี้เพราะฉะนั้น ผมลองใช้ตัวนี้ใช้ได้ดี ลองซื้อมาใช้ร่วมกันดูนะครับในตอนที่เราไม่ใช้กับแบตเตอรี่หรือระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้กับไฟบ้านก็ประหยัดดีนะครับผมว่า ไฟไม่แรงมากแต่ว่าพัดลมก็เย็นสบายครับเหมาะสำหรับ1หรือ2คนเท่านั้นประมาณนี้ ทีนี้ นอกจากไอตัวหม้อแปลงที่ผมได้มาพอดีผมไปรื้อในกองของพวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์นะ ไม่รู้ว่าเป็นหม้อแปลงของอะไรทีนี้ผมไปเห็น ขนาดของหัวมันก็ใช้กันได้ ทีนี้ผมก็มาดูตัว รายละเอียดของหม้อแปลงตัวนี้ก็คือมันบอกว่าเป็นไฟ DC 12 โวลต์ จ่ายกระแสที่ 2.5 แอมป์ หรือก็ มันบอกว่า ถ้าเป็นไฟ ต่อไฟ 220 โวลต์ก็ 1 แอมป์กินกระแส 1 แอมป์แล้วก็แปลงมาเป็น 12 โวลต์ก็ให้กระแสอยู่ประมาณ 2.5 แอมป์นะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็ใช้ได้ลองไปหาหม้อแปลงที่มันมีอยู่ในระบบหรือตามร้านขายของเก่าก็ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกันขอให้ตัว ขนาดของแจ็คเนี่ยมันใช้งานกันได้ ผมก็ลองเสียบดูแล้วเปิดไฟเปิดพัดลมได้สบายครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากซื้อก็ลองไปร้านของเก่าแล้วก็เอามาลองต่อดูนะครับใช้ได้อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ จะหาพัดลมไว้สำรองเวลาที่ไฟดับนะครับ สามารถต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงก็ได้หรือจะ ถ้าสมมุติว่าในขณะที่ไม่ใช่ไฟดับอยากต่อกับไฟบ้านก็ซื้อหม้อแปลงตามที่ผมแนะนำมาได้เลย นอกจากนี้ไอ้ตัวพัดลมตัวนี้นอกจากมันจะ ต่อกับแบตเตอรี่ต่อกับหม้อแปลงไฟ ที่เป็นตัว แปลงไฟที่ 2 ตัวที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่ แล้วก็มันก็ยังสามารถต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ วันหลังผมจะทำคลิปให้ดู แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ก่อนครับว่า พัดลม ขนาด 12 โวลต์ DC กินกระแส 15 วัตต์ เขาเรียกว่าอะไรนะกำลังไฟ 15 วัตต์เนี่ย แล้วต่อกับตัวแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ขนาด 5 ตัวนี้น่าจะประมาณ 5 แอมป์นะครับน่า 5 แอมป์ H ไม่ใช่ 7ถ้าเป็นแบตเตอรี่สำหรับเครื่องสำรองไฟมันจะประมาณ 7-10 แอมป์แต่ตัวนี้แค่ 5 แอมป์ลองดูว่ามันจะได้ ประมาณถึงชั่วโมงไหม เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันครับผม ตอนแรกผมก็ว่าจะใช้วิธีบ้านๆนะ คือ เอาสายไฟเนี่ยต่อโดยตรงกับแบตเตอรี่เลย ปรากฏว่าไปค้น ในกล่องเครื่องมือ ไปเจอ ไอ้ตัวปากคาบเนี่ยไอ้ปากคาบไฟกับไอ้ตัว เหมือนตัวต่อรถยนต์เลยก็สะดวกดีครับ ตัวนี้ก็คือ ผมก็จะเปลี่ยนจากตัวสายที่มันไม่มีขั้วไม่มีที่คีบตัวเนี้ย มาเป็นสายชุดนี้ สายชุดนี้ก็คือที่ต่อที่จุดบุหรี่รถยนต์แล้วก็ต่อเข้าพัดลมโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อให้ดูนะครับผม เวลาจะต่อ ไฟ DC ผมแนะนำว่าเพื่อไม่ให้เกิดการ spark หรือ ไหลไฟไหลในระบบนะครับ ก็คือแนะนำให้ปิดอุปกรณ์ก่อน ไม่ใช่ว่าเปิดอุปกรณ์ทิ้งไว้แล้วมาต่อนะครับ ก็คือปัญหาก็คือถ้า มีการใช้ไฟมันจะเกิดการ spark เพื่อความปลอดภัยแนะนำดีที่สุดก็คือ เราอย่าเพิ่งเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็น DC นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาต่อสาย ตรงนี้ก่อน โอเค ต่อสายตรงนี้เข้าข้างหลังนะครับ นี่สายพ่วงตรงนี้ก่อน อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ พอดีผม มือเดียวนะครับ มือหนึ่งอีกก็ต้องถือกล้อง อาจจะถ่ายโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างต้องขออภัยด้วยครับ พอดี ทำคนเดียวมือเดียว ทีนี้ก็ อันนี้ก็จะเสียบเข้าตรงช่องที่เสียบบุหรี่ ที่จุดบุหรี่ ไฟก็ดับค่อนข้างเร็ว โอเค คราวนี้ก็ จะมาต่อ แบตเตอรี่นะครับ คาบเข้าขั้วบวก ขั้วลบขั้วบวก ต่อเข้าเสร็จ อันนี้ต่อเรียบร้อยครับ ดู สายไฟ ไฟขึ้น สถานะไฟของนี้ก็ขึ้น ผมต่อมาตรงนี้เรียบร้อย ผมก็ยังไม่เปิดพัดลมนะครับ ตอนนี้ก็คือ มันก็จะมีการสูญเสียในสายไฟอยู่บ้างพอสมควร เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มมาจับเวลากันดู โดยอาจจะบังเอิญนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลา 19 นาฬิกา ผมจะเริ่มทำการลองเปิด พัดลมดูนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตอนที่มันไฟเริ่มอ่อน หรือเปิดพัดลมแล้วมันไม่แรงก็คือสถานะที่ไฟมันเริ่มจะหมดนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าแบตเตอรี่ผมเนี่ยก็คือผมใช้มานานแล้วประมาณเกือบ1 ปี เพราะนั้นสถานะของแบตเตอรี่ตัวนี้อาจจะไม่ 100% ก็คือประมาณแค่ 80% ลองมาดูครับว่ามันจะได้นานแค่ไหน จะได้ตอบคำถามน้องด้วย แล้วก็เผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปใช้งานก็จะได้ นำไปประยุกต์ได้หรือทำยังไงจะใช้งานได้ตลอดทั้งคืนนะครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มมาสตาร์ทพัดลมกันเลยนะครับ ผมจะเปิดที่เบอร์ 1ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้พัดลมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จนกว่า พัดลมมันจะอ่อนแรงมันลงนะครับ ก็คือตอนนี้ไฟมันยังแรงมากอยู่ ก็เปิดใช้งานจริงๆเลยแหละครับ ก็คือ นานแค่ไหนเรามาดูกันครับ ก็เริ่มจากเวลา 19 นาฬิกา มันไปหมดที่ตอนไหนก็ตอนนั้นละครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะไปทำงานอย่างอื่นก่อนแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอดูสถานะมันอ่อนลงเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีหนึ่ง เวลาขณะนี้ก็ 19:34 น.นะครับ ก็คือผ่านไปแล้วเกือบครึ่ง ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็มาดูกันว่า ไฟเป็นยังไงบ้าง แรงดันไฟยังอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ก็คือพัดลมก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิม ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมง ความแรงของลมก็ไม่ลดลงนะครับ ก็ยังใช้งานได้อย่างดี เดี๋ยวเราก็จะดูกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับตอนนี้ก็ สองทุ่มสามสิบ นาที สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงครึ่ง ก็มาดู ว่า แบตเรา เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือดูจากไอตัวมิเตอร์เลยนะครับ ก็คือเหลืออยู่ 10 โวลต์นะครับ ก็คือลดไปประมาณ 2 โวลต์ จาก 12 ก็เหลืออยู่แค่ 10 นะครับ มาดูพัดลมเป็นยังไงบ้างทีนี้ พัดลมก็เริ่มเฉยๆเฉยๆลง ก็อย่างที่บอกนะครับ แบตตะกั่วกดเนี่ยมันจะจ่ายไฟได้แค่ประมาณ 20% นะครับ มันก็ไม่ได้จ่ายเต็ม 100% นะครับ ก็คือว่ามันจ่ายได้แค่ประมาณ 20% เพราะฉะนั้น ถึงเวลานี้ก็คิดว่า แบตลูกนี้ก็คือมันเป็นแบตเก่า ประสิทธิภาพการจ่ายก็ตาม ตะกั่วกดก็คือจ่ายได้ประมาณ 20% ก็ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ 10 โวลต์นี่น่าจะ ถือว่าเราต้องหยุดการใช้งานแล้วนะครับ ไม่งั้นแบตมันก็จะเสื่อม จริงๆ เพราะฉะนั้นก็ สรุปก็คือว่า แบตรถยนต์ขนาด 5 แอมป์ ใช้พัดลมตัวนี้ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะเริ่มเฉยๆ แต่ถ้าเราจะใช้ต่อก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้ต่ออีกประมาณ รวมๆเกือบ 2 ชั่วโมงน่าจะได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ให้ครบ ทั้งคืนอย่างน้อยก็เราก็จะต้อง มีแบตขนาดไม่ต่ำกว่า 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับ จะให้ดีก็คือผมบอกเลยว่าต้องประมาณสัก 50 แอมป์ ใช้ได้ทั้งคืน แล้วใช้หลอดไฟใช้อะไรได้ด้วย แต่ ถ้าจะใช้กับพัดลมก็ 20 แอมป์ขึ้นน่าจะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ